เฮ้ยมันเป็นห้องเก็บของ มันไม่ใช่ห้อง มันเป็นตู้เก็บของเอ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย น่ากลัว สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟพงพิทักษ์ครับปราเบอร์ โอ้โหแล้ววันนี้นะครับผมเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้กับคลิปติดผีครับผมโอ้โห คุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้คึกมากๆเลยเพราะคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามีการ complain จากน้องๆไปเยอะมากว่าพี่เอฟครับช่วงหลังๆคลิปติดผีมันไม่ถึงพริกถึงขิงเลยพี่มันไม่สุดเลยอ่ะผมอยากได้ที่มันดีกว่านี้อะครับผมฟัง complain มาเยอะมากผมเลยตัดสินใจนะครับผมช่วงนี้พักงานน้องครีเอทีฟนะครับผมที่เป็นคนที่รวบรวมคลิปมาให้ผมนะแล้วตอนนี้เราก็เลยได้เด็กใหม่นะครับผมมาทำการรวบรวมคลิปจากทางบ้านแล้วก็มาทำงานหลังบ้านให้นะครับเอาจริงๆจะบอกว่าเป็นเด็กใหม่ก็ไม่ได้คือเด็กเก่านั่นแหละแต่ว่าทีมงานตัดต่อผมอะมันแบบหาหางาน job เพิ่มผมก็เลยแบบจ้างมันเพราะรู้สึกว่าเออมันดูเข้ามือสุดแล้วก็กลายเป็นว่าคนเนี้ยมันทั้งตัดต่อแล้วก็รวบรวมข้อมูลรวมถึงหาข้อมูลมาให้ผมด้วยเลยนั่นเองอะโอ้โหหิวเงินแหละไอ้เปรต <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าสำหรับสัปดาห์นี้มันจะมีความเปลี่ยนแปลงและแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันฮะรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแบบเราด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมแล้วว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคคลิปติดผีของเราวันนี้มาห้าคลิปเช่นเคยครับคลิปแรกครับนี่มาจากทางฝั่งญี่ปุ่นเลยทีมงานผมอะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าผีติดไอดอลครับอ๋อถ้าพูดถึงไอดอลญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วเอาในบ้านเรานะครับที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อสายส่งตรงมาจากญี่ปุ่นอย่าง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยจริงๆแล้ว original เขาก็มาจากญี่ปุ่นนะเว้ยเออโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ เค บี โฟร์ตี้เอท อันนี้จะเป็นวงรุ่นพี่แล้วก็จะแบบ บี เอช เค ที มีนู่นนั่นไอสี่สิบแปดเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ทีมงานผมบอกว่าเป็นคลิปไอดอลเก่าครับที่เหมือนกับว่าเขาอัดคลิป cover แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบอัดไปอัดมาก็อัดทั่วไปไม่ได้มีอะไรแต่พอเขาเนี่ยมาดูย้อนหลังอะปรากฏว่ามันด้านติดสิ่งที่ไม่น่าคาดคิดเข้ามาได้ซึ่งทีมงานผมเนี่ยวงเล็บไว้ตอนแรกว่าตอนแรกอะก็หาไม่เจอนะแต่พอมองไปมองมาเออเจอแล้วว่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่านี่ก็เป็นไอดอลญี่ปุ่นนะฮะ เต้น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 อยู่ ตอนนี้ผมพยายามจะมองบริเวณรอบๆตัวของไอดอลนะผมรู้สึกว่าผมยังไม่เจออะไรเลยนะ เอ้า ฮะ จบแล้วเหรอ เฮ้ยกูเห็นอะไรข้างหลัง แป๊บนะ ข้างบนหัวปะโอ้โห เย็ดโด ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่เก่านะภาพแตกนะครับก็ เอฟ พี เอส ค่อนข้างต่ำเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับส่วนใหญ่คลิปเก่าอย่างนี้ก็แบบไม่รู้สิถ้าเกิดทำมันก็ก็โจ่งขึ้นไปหน่อยนะครับแต่ส่วนตัวถามว่าทำไหมไม่การันตีว่าทำเป็นคลิปทำหรือเป็นคลิปจริงแล้วกันแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นคลิปจริงสักห้าสิบคลิปทำห้าสิบดีกว่ามันภาพมันแตกอ่ะเออคุณผู้ชมแล้วมันแบบมันโผล่มาแบบ เหมือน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 แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ายกตัวอย่างเหมือนกับล่าท้าผีในประเทศไทยเราทุกวันนี้ก็โผล่แบบนี้จริงๆนะเอาโอเคสรุปก่อนเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับโดยส่วนตัวนะฮะห้าสิบ ห้าสิบนะครับก็อาจจะทำแล้วก็อาจจะไม่ทำก็ได้ถามถึงความน่ากลัวคลิปค่อนข้างเก่านะครับแล้วก็ไม่มีสาวถ้ามีสาวอาจจะหลอนกว่านี้ก็ได้เอาไปสักหกเต็มสิบแล้วกันครับผมอ่าส่วนตัวให้หกเต็มสิบนะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมสำหรับคลิปแรกออเดอร์บอกแบบนี้ให้กี่คะแนนอย่าลืมแท็กเวลาแล้วบอกผมด้วยแล้วกันนะครับและมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงไว้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคไปดูคลิปที่สองกันต่อเลยครับโอเคคลิปที่สองนะฮะเอ้ยลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยว่านี่ทีมงานใหม่เราไม่ได้มีการติ๊กดอกจันนะเขาแบบว่าไม่บอกนะว่าคลิปไหนแบบเออน่ากลัวไม่น่ากลัวอะไรอย่างนี้คือให้ไปลุ้นกันเอาเองนะครับผมเอามาดูคลิปที่สองดีกว่าเกินเกินเบาๆพอนะฮะคลิปนี้นะครับทีมงานตั้งชื่อว่า Paranormal ฮะอ๋อผีของขยับได้อีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับผมที่ต่างประเทศอีกเช่นเคยฮะเป็นคลิปวิดีโอของกล้องวงจรปิดครับที่ตั้งไว้ในบ้านหลังหนึ่งครับผมแล้วทีนี้เนี่ยปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือเหมือนตั้งดักจงดักโจรอะไรอย่างนี้แต่รู้สึกว่ากล้องเนี่ยมันดันถ่ายติดอะไรบางอย่างที่ไม่ควรถ่ายติดเข้ามาได้กลายเป็นว่ามันทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยแทบนอนไม่อยู่เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าไอ้สิ่งที่เขาถ่ายติดได้จะเป็นยังไงนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาเข็นออกมาอย่างนี้เลยเหรออุ้ยเลือดด้วยตอนนี้เขานอนกับลูกอยู่บ้านมึงเห็นเขานอนกับลูกอุ้ยมันอาจจะไหลออกมาเองก็ได้เออคิดมากนี่เห็นป่ะเห็นป่ะว่ามันชนมันเป็นม้ามันก็แบบไหลไหลไหลอย่างเงี้ยได้ เออคิดมากนะเนี่ยคลิปเนี้ยอะอะไร เฮ้ย เฮ้ย วิ เอ่อกูอยากกำหมัดใส่ทีมงานใหม่มากคือถ้าเกิดอันเนี้ยมันแบบทุกอย่างมันนิ่งก่อนแล้วของค่อยๆขยับมาอาจจะได้เว้ยแต่ว่าคลิปนี้มันโอ้โหมันมาถึงมันเหมือนมาถึงแบบท่อนตัวม้าเลยมันไม่มีปลายหางม้าท่อนตัวแล้วไปที่หัวมาถึงท่อนตัวแล้วท่อนหัวเลยมันก็แบบแอบจะตกใจเร็วไปนิดนึงนะคุณผู้ชมตอนแรกผมพยายามจะมองรอบข้างนะเว้ยว่าเฮ้ยมีเงามีอะไรหรือเปล่าปรากฏไม่มีฮะโอ้โหคลิปนี้หนักกว่าคลิปแรกครับผมคลิปนี้ เอาไปสามเต็มสิบพอคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมให้กี่คะแนนก็ลองตอบมาหน่อยแล้วกันนะครับไปดูคลิปที่สามมันต่อเลยฮะคลิปนี้ผิดหวังครับผมคลิปที่สามครับมีชื่อว่าคลิปแขกผู้ไม่ได้รับเชิญครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปกล้องวงจรปิดจากในบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียฮะซึ่งบริษัทแห่งนี้เนี่ยปกติก็คือปิดช่วงเวลาเย็นใช่ไหมและตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีคนนำ โอ ที แล้วก็อาจจะมีแบบว่าคนเข้าออกงานตอนกลางคืนก็มีเหมือนกันก็จะมีแบบว่ายามหรือผู้รักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาแบบเอ่อนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนั่งตรวจตานั่งดูความเรียบร้อยอะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งทีนี้เนี่ยเวลาจะเข้างานในช่วง โอ ที เนี่ยก็คือจะต้องมีการแบบบอกยามสแตมป์บัตรหรืออะไรก็ว่ากันไปโดยปกติแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่กลายเป็นว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยดันจับภาพในสิ่งที่ยามคนนี้เขาทำในสิ่งที่คนเนี่ยตั้งคำถามเยอะมากว่าใครอะไรและยังไงฮะโอ้ อ๋อนี่ฮะน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อบริษัทอะไรสักอย่างโอ้ลิฟต์เปิดไม่ใช่ลิฟต์เดียวอะไรประตูเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ฮะ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมป่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่นี่นี่มันเป็นโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันน่าจะเป็นความผิดพลาดของทีมงานผมนะที่เขาเขียนสคริปต์ผิดมาแต่ต่อให้เขียนสคริปต์ผิดเนี่ยถ้าไอสถานที่อย่างเนี้ยต่อให้มันจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมก็คิดว่าถ้าเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปอ่ะโหยใครที่ทำงานอยู่ในตึกนี้นะอยู่ไม่สุขกูบอกแค่นั้นแหละ โอ้ยแต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตอนกลางคืนน่าจะเป็นตอนกลางคืนจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยไม่น่าจะเป็นลักษณะนี้น่าจะคนพลุกพล่านกว่านี้แล้วมันควรจะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีเอ่อคนที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์แบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจจลักษณะเว้ยแต่นี่มันมันเหมือนจะเป็นรปภหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ค่อนข้างงงงวยแล้วก็พิศวงพอสมควรส่วนตัวถามว่าคลิปจริงไหมยังไงก็คลิปจริงแน่นอนกล้องวงจรปิดขนาดนี้และถามว่ายามหลอนไหมกูไม่รู้ดีไม่ดียามเขาอาจจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เห็นก็ได้แต่ถามว่าความน่ากลัวเท่าไหร่เอาไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่คลิปนี้นะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับผมคิดเห็นยังไงอยากให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมแท็กเวลาแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเลื่อนมันกระชุ่มกระชวยแล้วไปดูคลิปที่สี่กันต่อเลยฮะคลิปที่สี่นี้นะครับมีชื่อว่าผีในกระจกครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะฮะซึ่งเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาซื้อบ้านมาโอ้โหเป็นพล็อตเดียวกับที่ส่วนใหญ่ผีต่างประเทศเขาจะเจอกันนะซื้อบ้านมาแล้วก็มีเสียงกุกกักกุกกักกลางคืนนอนไม่ค่อยจะหลับเลยอะไรอย่างนี้แต่ทีเนี้ยวันหนึ่งอ่ะเขาแบบว่าอยากลองแบบทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้เจอผีขึ้นมาจริงๆและเขาก็ไม่ได้ตั้งกล้องนะแต่เขาเอามือถือเขาเนี่ยถือแล้วก็ถ่ายปรากฏว่ามันได้เห็นสิ่งที่เราไม่ควรเห็นออกมาที่กระจกหลังจากที่เขาทำพิธีด้วยฮะ โอ้ยแม่งอ่านเรื่องเองแล้วขนลุกสู้เลย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าแต่คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยฮะโอ้นี่เป็นกระจก รูปร่างเหมือนคนไหมเหมือนคนอยู่หลังกระจกมันมันต้องเป็นประตูถ้าอุ้ยชื่อน่ากลัวว่ะกลัวมันแว่ออกมาว่ะแอบชันขึ้นหรือเปล่า ว้าย เฮ้ยมันเป็นห้องเก็บของ มันไม่ใช่ห้องมันเป็นตู้เก็บของเอ้ยอะไรมันเนี่ย อุ้ย น่ากลัว อุ้ยเหมือนโดนหมัดฮุกเข้ากับเข้าคางเลยอะคลิปเนี้ย ถือว่าเดือดเอาไปสิบเต็มสิบเลยฮะ ความเรียวนะครับส่วนตัวไม่รู้ว่าเป็นคลิปจริงหรือเปล่าแต่มันก็แอบมีความรู้สึกเล็กๆว่าอาจจะเป็นคลิปทำได้แต่น้อยนะแต่ความน่ากลัวเนี่ยสิบเต็มสิบเลยแล้วก็ความเรียวเนี่ยผมให้อืมให้แปดละกันเพราะแค่รู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกแบบเอ๊ะเอ๊ะน้อยๆหน่อยๆอ่ะส่วนตัวคลิปนี้นะครับสิบเต็มสิบนะครับผมแต่ถามว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่จริงผมให้คลิปจริง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลิปทำสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ เอาละเว้ยคลิปที่สี่ยังเดือดขนาดนี้คลิปที่ห้าต้องมาแล้วเอาคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูคลิปที่ห้ากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยสำหรับคลิปสุดท้ายนะครับโอ้ยเกาหัวก่อนขนหัวลุกไปหมดแล้วคลิปสุดท้ายนี้นะครับผมแหวกแนวหน่อยนะเมื่อกี้อยู่ทางฝั่งยุโรปทางฝั่งฝรั่งแล้วสำหรับคลิปสุดท้ายนี้มาทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานผมตั้งชื่อคลิปว่าแท็กซี่สยองขวัญฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งถ้าใครอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้กันว่าโดยประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นแท็กซี่ที่พรีเมียมมากๆนั่งทีเนี่ยก็จะราคาแพงมากๆแล้วก็จะรู้ว่าในรถแท็กซี่เนี่ยจะมีบริการหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้ง Wi-Fi หรือการพูดการจาการบริการคือแม่งต่างกับแท็กซี่บ้านเรามากเพราะแท็กซี่เขาคือพรีเมียมมากๆแล้วคนเนี่ยใช้น้อยเพราะราคามันแพงแต่มันก็แลกมาด้วยความปลอดภัยเพราะแท็กซี่แทบทุกคันเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดเผื่อลูกค้าเนี่ยลืมของหรือโดนขโมยหรืออะไรอย่างนี้เราก็สามารถมาเช็คกล้องวงจรปิดในแท็กซี่คันนั้นได้เลยนั่นเองครับนี่คือจุดประสงค์ในการที่ติดกล้องวงจรปิดในแท็กซี่แต่มันด้านกลายเป็นจุดประสงค์ที่เขาไม่อยากจะเจอและไม่อยากจะพบอีกเลยเพราะพอมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาแจ้งเรื่องว่าเออเนี่ยเขาลืมกระเป๋าตังค์หรือสักอย่างเนี่ยทางเจ้าของแท็กซี่เขาก็เปิดวงจรปิดดูซึ่งก็พยายามจะเช็คกระเป๋าตังค์นะแต่มันดันไม่เจอกระเป๋าตังค์แล้วดันเจออย่างอื่นแทนสิครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแล้วจะเจออะไรนะครับผมใจไม่ดีเลยคลิปสุดท้ายด้วย ไปสามสองหนึ่ง go ไม่มีเสียงอีกแล้วฮะ โอ้โหนี่ญี่ปุ่นชัดเจนนะครับมีสัญลักษณ์มีภาพนะครับผมอ่านี่ขับมาสักพักหนึ่งลักษณะกระเป๋าตังค์ผมพยายามจะมองอยู่ที่ เดี๋ยวเขาหยิบมาจากในเสื้อนี่ เอ๊ะ ว้าว ไอ้เหี้ยไม่ทันได้เตรียมใจเลยขนลุกไปหมดแล้ว โอ้โห กระเป๋าตังค์ชิ้นใหญ่เชียว ทีมงานที่ขึ้น replay อยู่ตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าตัดต่อตอนกลางคืนยังไงต้องมีหลอนแน่นอนแต่อย่างที่บอกไปแม่พอมันเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยมันดันไม่มีเสียง sound effect หรือเสียงแบบภายในรถให้เราได้อินได้อะไรหน่อยนึกภาพออกปะแต่ถามว่าความน่ากลัวคลิปเนี่ยโอ้โหสิบเต็มสิบอีกแล้วครับ แต่พอมันไม่มีเสียงอะคุณผู้ชมพอมันไม่มีเสียงมันเลย drop ไปเยอะมากเลยฮะโอเคนี่คือคลิปทั้งหมดของในวันนี้หมดลงแล้วปรบมือครับผมทุกคน โอ้เหนื่อยเหนื่อยมากไอ้เหี้ยอัดคลิปติดผีแต่ละทีกูจะเป็นลมตายถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับเอฟพงพิทักษ์ในการอัดคลิปที่เหนื่อยๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังใจให้กับน้องเอฟคนนี้ด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันสัปดาห์หน้านะใครมีคลิปที่น่าสนใจเป็นคลิปติดผีที่น่ากลัวน่ากลัวสามารถส่งมาที่เมลที่อยู่ด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมทีมงานคัดมาให้ส่งมาได้นะส่งมาได้จริงเพราะทีมงานเป็นทีมงานใหม่แล้วผมรู้สึกว่าลักษณะคลิปนี่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะทีมงานเก่ากับทีมงานใหม่นี่คือแบบคลิปคนสไตล์ไปเลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสัปดาห์หน้าดีกว่าว่าจะคงคอนเซ็ปต์แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าวันนี้ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันนะครับผมไงต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมและถ้าเกิดคำพูดคำจาที่ไม่ชอบหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับคลิปติดผีวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย